สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวของเล่นใหม่ๆกัน อีกแล้วนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เลยนี่กล่องโชว์อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น Triceratops นะครับ ของเล่นมีเสียงมีไฟ มีแสงด้วยนะครับ เดินได้ด้วย นี่ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ข้อมูลของมัน นี่ให้ดูรอบๆกล่องนั้นคร่าวๆนะครับ โมเดลไดโนเสาร์ simulate อะไรก็ไม่รู้นะครับข้ามไปก่อนแล้วกัน นี่ก็หน้าตามันก็ประมาณนี้นะครับ กล่องอาจจะมีขาดๆบ้างนะครับ เพราะว่า ส่งกันมาอย่าง โหดร้ายมากนะครับไปรษณีย์บ้านเรา ก็แกะกล่องกันเลยดีกว่า นี่มีหางตกมาด้วย นี่หางอาจจะ ตกมาง่ายไปหน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า จะเสียบเข้าไปยังไง เดี๋ยวลองเสียบเข้าไปก่อนนะครับ นี่ต่อหางเสียบยากนิดนึงนะครับ ก็สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอเสียบ ข้างนอกแป๊บนึงต้องใช้แรงนิดนึง นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะ ไม่ค่อย แนบสนิทเท่าไหร่นะครับ นี่ด้านนี้แนบ สนิท ก็เจ้า Triceratops นะครับ นี่ มาดูที่ตอนใส่ช่วงใส่ถ่านดีกว่านะครับ ก็จะเป็น 2A 2 ก้อนนะครับ ก็เดี๋ยวหาถ่านใส่ให้มันแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ให้ยืนมองกับรุ่นพี่ไปก่อนนะครับ ที่ เกิดก่อน ก็ใส่กันเลยนะครับ นี่ ก็ปิดฝาให้เรียบร้อยที่หน้าท้องมันนะครับ เจ้าตัวนี้ถือว่าไม่ใหญ่นะครับ เรียกได้ว่าตัวค่อนข้างเล็กเลย นี่ มีเสียงนะครับ แล้วก็มีไฟที่ ตาที่ปากก็เดินได้คล่องนะครับ นี่จะเดินไปไหนเนี่ย ใจเย็นๆลูกพี่ นี่เดินได้นะครับ ก็ถือว่าเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างดีเลยนี่ เทียบกับไทราโคซอรัสนะครับ นี่ ถือว่าเป็นญาติกัน ก็ นี่ชนก่อนเลย เจ้าตัวโมเดลยางนี่หนักมากนะครับ ชนไม่ขยับอ่ะ ก็ นี่นะครับ ก็น่าเอามาเล่นใช้ได้เลยนะครับ สวยด้วย ขยับขาได้ มีไฟที่ตาและปากนะครับ ก็ปิดก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็รีวิวกันประมาณนี้ ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ